กฎ สาม สามสิบ สามร้อย ในการสร้างเมืองสุขภาพดี เรื่องของเมืองสุขภาพดีมีพื้นที่สีเขียวเป็นจำนวนมาก เหมาะสมกับการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน เป็นสิ่งที่พึงปรารถนาของประชากรเมืองและผู้บริหารเมืองทุกคนนะครับ แต่คำถามก็คือว่าแล้วเราจะมีแนวทางวิธีการและเกณฑ์มาตรฐานในการสร้างเมืองสีเขียวและสุขภาพดีอย่างไรนะครับ มันมีกฎง่ายๆอันหนึ่งซึ่งถูกเผยแพร่โดย UN-habitat นะครับ เป็นแนวคิดของคุณเซอร์ซิล เคอร์นิเจนไดนะครับ เขาได้เสนอแนวคิดที่เป็นตัวเลขน่าสนใจก็คือตัวเลข สาม สามสิบ และ สามร้อย ซึ่งประกอบด้วยองค์ประกอบ สาม ประการในการสร้างเมืองที่มีสุขภาพดีและมีพื้นที่สีเขียวอย่างเหมาะสม ตัวแรกครับ จะต้องมีต้นไม้ใหญ่ สาม ต้นในสายตาของเราครับ คือเราอยู่ในพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยก็คือบ้านของเรา พื้นที่ที่ทำงานของเรา หรือพื้นที่ห้องเรียน มหาวิทยาลัย โรงเรียน หรือพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ หรือพื้นที่ที่เราฟื้นฟูสุขภาพทั้งกายและใจของเรา เช่นสวนสาธารณะ พื้นที่นั่งเล่นและอื่นๆเนี่ยนะครับ นั่งตรงไหนก็ตามในพื้นที่ชุมชนเมืองที่ดี มองออกไปในสายตาของเราเนี่ยครับ จะต้องเห็นต้นไม้ใหญ่อย่างน้อย สาม ต้น ถ้าเราทำตามเกณฑ์มาตรฐานนี้เมื่อไหร่ไปยืนตรงไหนก็ตามในพื้นที่เมือง ในพื้นที่ที่ทำงาน ในโรงเรียนสถานศึกษา ในพื้นที่ที่เราพักผ่อนหย่อนใจ พักกายพักใจหลังจากทำงาน แล้วเราเห็นต้นไม้ไม่น้อยกว่า สาม ต้น แปลว่าเมืองนั้นมีพื้นที่สีเขียวเป็นจำนวนมาก และมีพื้นที่ที่จะดูดซับความร้อน สร้างความร่มรื่น สร้างความสบายอกสบายใจกับการเห็นต้นไม้ให้กับประชาชนนั่นเอง องค์ประกอบที่สองถูกกำหนดด้วยตัวเลข สามสิบ ครับ หมายถึงพื้นที่ภายในชุมชนอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องถูกปกคลุมหรืออยู่ภายใต้ร่มเงาหรือทรงพุ่มของต้นไม้ใหญ่ครับ ในความหมายของชุมชนก็คือสิ่งที่ประชาชนใช้อยู่อาศัยแล้วก็มีองค์ประกอบพื้นฐานในชีวิตของเขาอยู่ในระยะที่เขาสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับ เช่นจับจ่ายซื้อสินค้าในชีวิตประจำวัน มีตลาดมีที่อยู่อาศัย มีแหล่งที่เขาพักผ่อนหย่อนใจ มีกิจกรรมทางสังคมภายในชุมชนของเขาได้นะครับ พื้นที่แบบนี้เรียกว่าชุมชน แล้วพื้นที่แบบนี้ที่เป็นชุมชนควรจะมีพื้นที่ที่อยู่ภายใต้ร่มเงาหรือทรงพุ่มของต้นไม้ไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่นับรวมการอยู่ภายใต้ร่มเงาของอาคารหรือว่าสถาปัตยกรรมอื่นๆนะครับ อันนี้นับเฉพาะร่มเงาของต้นไม้ไม่น้อยกว่า สามสิบ เปอร์เซ็นต์ การมีร่มเงาหรืออยู่ภายใต้ทรงพุ่มของต้นไม้นั่นหมายถึงมันมีพื้นที่ที่ประชาชนพลเมืองไม่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศโดยตรงโดยเฉพาะยิ่งแสงแดดและบางส่วนก็คือมีฝนหรือว่าหิมะก็ไม่โดนโดยตรงครับมีต้นไม้มีใบไม้มีกิ่งไม้มากรองความรุนแรงหรือองค์ประกอบที่จะทำให้มนุษย์ได้รับอันตรายทั้งโดยตรงและโดยอ้อมจากธรรมชาติได้อย่างเหมาะสม และร่มเงาของต้นไม้ยังสร้างความเย็นหรือแก้ปัญหาเรื่องของเกาะความร้อน Urban Heat Island ให้กับเมือง ยังสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนเอื้ออำนวยต่อการเดินเท้าอย่างมีคุณภาพดีเพราะว่าไม่ต้องเดินภายใต้สภาพอากาศที่รุนแรงแดดร้อนจัดฝนตกหนักและอื่นๆเป็นที่หลบภัยของสัตว์ที่จำเป็นต้องอยู่ในเมืองเช่นนกเช่นกระรอกและอื่นๆแมลงอื่นๆที่เป็นการสร้างสมดุลทางธรรมชาติให้กับพื้นที่เมืองเป็นแหล่งพืชพันธุ์เป็นแหล่งพื้นที่ที่ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้มักจะเป็นดินมีพื้นที่ permeable หรือพื้นที่สามารถซึมน้ำได้ช่วยบรรเทาภัยพิบัติทางธรรมชาติหลายประการให้กับเมืองได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นชุมชนที่ดีทำให้ประชาชนมีคุณภาพดีจะต้องมีพื้นที่ไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ถูกปกคลุมด้วยร่มเงาหรือทรงพุ่มของต้นไม้ องค์ประกอบที่สามครับถูกกำหนดด้วยตัวเลขสามร้อยนั่นคือประชาชนจะต้องสามารถเดินเข้าถึงพื้นที่สีเขียวสวนสาธารณะพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจในระยะไม่เกินสามร้อยเมตรด้วยการเดินเท้าหรือการขี่จักรยานครับ เขาพูดถึงคำว่าพื้นที่สีเขียวและพื้นที่สาธารณะที่มีคุณภาพดีและมีความเป็นสาธารณะแปลว่าประชาชนทุกคนไม่ว่ายากดีมีจนมีข้อจำกัดเชิงกายภาพมีข้อจำกัดทางการมองเห็นทางการเคลื่อนไหวสามารถเข้าถึงและใช้งานได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม เขากำหนดไว้ว่าระยะทางสามร้อยเมตรด้วยการเดินเท้าและขี่จักรยานออกไปจากบ้านออกไปจากที่ทำงานนะครับจะต้องเจอสวนสาธารณะหรือพื้นที่สาธารณะที่เป็นพื้นที่สีเขียวที่มีขนาดไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เฮกตาร์ แปลเป็นหน่วยให้คนไทยเข้าใจง่ายๆก็คือ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ตารางเมตรนั่นเอง แล้วแน่นอนครับตัวเลขสามร้อยคืออยู่ในระยะที่เราสามารถเดินทางโดยไม่ต้องพึ่งพายานพาหนะที่ใช้เครื่องยนต์ ใช้ตัวเราเนี่ยครับใช้ขาของเราเดินหรือใช้ขาของเราขี่จักรยานแน่นอนว่าการเดินทางประเภทนี้ไม่มีต้นทุนครับเราไม่ต้องจ่ายเงินเราใช้ขาของเราเราใช้แรงของเราหรือว่าจักรยานทุกบ้านก็มีครับไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมากและเป็นการเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมคนทุกเพศทุกวัยเกือบทุกคนที่ไม่ได้มีข้อจำกัดในการเดินทางนะครับก็สามารถเดินและขี่จักรยานได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมสำหรับทุกคน เราจะเห็นภาพครับว่าองค์ประกอบง่ายๆสามองค์ประกอบเนี้ยครับ สาม สามสิบ และสามร้อย สามต้นไม้ใหญ่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนในเมืองจะต้องมองเห็นได้อย่างน้อยสามต้นมีพื้นที่ที่มีร่มเงาของต้นไม้ปกคลุมไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภายในชุมชนและต้องเดินหรือขี่จักรยานเข้าถึงสวนสาธารณะหรือพื้นที่สีเขียวที่มีขนาดเหมาะสมของชุมชนได้ในระยะไม่เกินสามร้อยเมตร สิ่งนี้คือสิ่งที่ทุกเมืองในโลกพยายามขับเคลื่อนครับเราจะเห็นแนวคิดเมือง สิบห้า นาทีเมืองสีเขียว Resilient City เมืองทนทานหรือปรับตัวต่อสภาพภูมิอากาศได้พื้นที่สีเขียวเหล่านี้นะครับจะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งในเวลาปกติชีวิตประจำวันเห็นพื้นที่สีเขียวเข้าถึงพื้นที่สีเขียวเห็นต้นไม้มีร่มเงาชีวิตเราก็มีความสุขเราพึ่งพาเครื่องกลในการปรับอากาศสร้างภาวะน่าสบายน้อยลงเมื่อยามเกิดภัยพิบัติหรือภัยธรรมชาติพื้นที่เหล่านี้จะเป็น buffer zone เป็นตัวป้องกันเป็นพื้นที่ช่วยบรรเทาปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติให้กับเราอย่างเหมาะสมและที่สำคัญครับพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่สาธารณะแปลว่าเป็นพื้นที่ปะทะสังสรรค์ทางสังคมที่คนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยได้ถอดหมวกถอดยศถาบรรดาศักดิ์เอาไว้ที่บ้านแล้วมาเจอกับคนอื่นในฐานะมนุษย์ปกติอย่างเท่าเทียมมันเป็นการสร้างสังคมประชาธิปไตยสังคมเท่าเทียมควบคู่ไปกับการสร้างเมืองที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีไปด้วยเลขง่ายๆครับ สาม สามสิบ และ สามร้อย เรามาพัฒนาเรื่องแบบนี้ในประเทศไทยกันเถอะครับวันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ